โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน IG นะครับหรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับ เอาพอเข้ามาเลยนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับเราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ2ช่องตรงนี้นะครับ เราก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับหรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmm-th.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Instagram เลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์หรือว่ายอดถูกใจนั่นเองนะครับก็เลือกมาที่ถูกใจรับประกัน30วันตรงนี้นะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ เราก็มาที่โพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสต์นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับ เราก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่นะครับก็ใส่ที่ช่องนี้นะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์โพสต์ที่ใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับพอถ้าคุณผู้ชมใส่ลิงก์โพสต์มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินเลยนะครับ ก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ คุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็มาใส่ที่จำนวนเงินตรงนี้เลยนะครับจำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมาครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับก็จะมีการสแกน QR Code นะครับตัว Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับและในทุกช่องทางเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่ 48 ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้ยอดไลค์ของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 238 ไลค์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับ เราก็จะมีขึ้นเกินมาบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับคลิกมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ เราก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานนะครับขอให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ เราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับเขาจะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ